กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับแม่มณีคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้แม่มณีพามากินฮอทดอกเนาะพี่น้อง ทอดฮอทดอก จ้านี่คือหน้าตาของฮอทดอกเนาะจ้าหน้าตาน่าทานมากเนาะพี่น้อง นี่จ้า ก็มีผักกาดขาวเนาะพี่น้องแล้วก็ผักชีเนาะจ้า นี่จ้า จ้านี่คือน้ำจิ้มของฮอทดอกเนาะพี่น้องนี่จ้า หน้าตาน่าทานมากเลย มากินทอดฮอทดอกกับแม่มณีเด้อจ้านี่แม่มณีกำลังจิ้มอยู่ เป็นตาแซ่บจ้า จ้าเฮามากินกันเลยเนาะพี่น้องนี่จ้า จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บมากมายเนาะพี่น้องแม่มณีคิดอยากเนาะจ้าก็เลยซื้อมาจากตลาดเนาะจ้า จ้ามากินทอดฮอทดอกกับแม่มณีเนาะพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้ามากินนำกันเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มณีนำแหน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไปก่อนจากกันแม่มณีขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานให้คลิปปังๆเฮงๆรวยๆและก็คุณพระรักษาจ้าแม่มณีขอตัวก่อนนะจ้ากราบสวัสดีค่ะ